สวัสดีครับ วันนี้ขอพาท่านมาชิมกาแฟสไตล์ตุรกีที่ร้าน Shaloba แอท บ้านตึกดิน ร้านตั้งอยู่บริเวณถนนดินสอ ระหว่างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกับศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร จะเป็นอย่างไรขอพาท่านติดตามรับชมนะครับ เพื่อให้ท่านได้ทราบที่มาของกาแฟสไตล์ตุรกีนะครับ จะขอนำเสนอประวัติและเรื่องราวของกาแฟตุรกีครับ กาแฟตุรกีไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ที่ปลูกในตุรกี แต่เป็นกรรมวิธีการชงกาแฟที่เรียบง่ายแต่แฝงไว้ซึ่งรายละเอียด จนยูเนสโกขึ้นทะเบียนรับรองเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ด้วยกรรมวิธีการชงกาแฟที่เก่าแก่ยาวนานกว่า ห้าร้อย ปี จึงมีเรื่องเล่าที่หลากหลายจึงขอนำเสนอเพียงสองเรื่องดังนี้ เรื่องแรกราวคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด โอเดเมียปาชา ข้าหลวงออตโตมันประจำวิยาเลตเยเมน ส่งเมล็ดกาแฟจากเยเมนมาถวายสุลต่านสุไลมาน ซึ่งพระองค์โปรดเสวยกาแฟจนแพร่หลายจากราชสำนักไปทั่วทั้งจักรวรรดิออตโตมัน เรื่องที่สอง คริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพ่อค้าชาวซีเรียนามฮาคามและชาม ได้นำเมล็ดกาแฟจากเยเมน มาเปิดร้านกาแฟเล็กๆตามสไตล์เยเมนที่กรุงอิสตันบูล ถือเป็นร้านกาแฟแห่งแรกของกรุงอิสตันบูล จึงถือได้ว่ากาแฟตุรกีมีจุดเริ่มต้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก ตามรูปแบบของเยเมน จากนั้นวัฒนธรรมกาแฟตุรกีก็แพร่หลายไปทั่วตะวันออกกลางและยุโรปตะวันออก จนบางครั้งจักรวรรดิออตโตมันก็สั่งปิดร้านกาแฟด้วยเกรงว่าจะซ่องสุมผู้คนเพื่อต่อต้านจักรวรรดิ แต่ช่วงรุ่งโรจน์ของการดื่มกาแฟและร้านกาแฟ ก็เป็นพื้นที่พบปะสังสรรค์พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ของผู้คน เหล่านักปราชญ์และกลุ่มวิชาชีพ ตลอดจนกองคาราวานนักเดินทาง หลังจากได้รับทราบประวัติและที่มาของกาแฟตุรกีแล้ว จึงขอพาท่านเข้าสู่ร้าน Shaloba แอทบ้านดิน บรรยากาศภายในร้านนะครับ โดยร้านมีเมนูกาแฟหลากหลายรายการ พร้อมเมล็ดกาแฟหลากหลายสายพันธุ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศให้เลือกสรร ซึ่งทางร้านแนะนำเมล็ดกาแฟสยามนิด กาแฟสายพันธุ์ไทยจากเชียงใหม่ให้ลอง พนักงานนำผงกาแฟมาใส่หม้อต้มกาแฟตุรกีชั่งน้ำหนัก เปิดเตาเตรียมความร้อนของทรายให้ได้อุณหภูมิที่เหมาะสม ช่วงระหว่างการรอขออธิบายกรรมวิธีชงกาแฟตุรกีครับ กรรมวิธีการชงกาแฟตุรกีมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการชงกาแฟตุรกีดังนี้ หนึ่ง หม้อต้มกาแฟตุรกี เซฟเวย์หรือไอบริด สอง ผงกาแฟตุรกี และ สาม ถาดทรายต้มกาแฟตุรกี หม้อต้มกาแฟตุรกีเป็นหม้อต้มกาแฟทำมาจากโลหะขนาดเล็ก มีด้ามจับก้นกว้างคอคอดปากบาน มีปากสำหรับเทกาแฟ ตัวเซฟเวย์ถูกออกแบบมาเพื่อให้ได้รับความร้อนอย่างรวดเร็ว เวลาเดือดเกิดฟองเป็นจำนวนมาก และป้องกันผงกาแฟออกจากเซฟเวย์สู่แก้วกาแฟ ผงกาแฟตุรกี ผงกาแฟบดละเอียดคล้ายแป้ง มีความละเอียดมากกว่าผงกาแฟบดที่ใช้ในเครื่องชงกาแฟเอสเพรสโซ่ มีค่าความละเอียด หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ชิ้นต่อเมล็ด กรรมวิธีชงกาแฟตุรกี ใส่ผงกาแฟบดละเอียดลงในเซฟเวย์ เติมน้ำตามลงไป แล้วคนให้เข้ากัน นำไปต้มให้เดือดด้วยความร้อน โดยปกตินิยมใช้ทรายเป็นตัวนำความร้อนเพื่อต้มกาแฟ แต่ปัจจุบันอาจใช้การให้ความร้อนโดยตรงด้วยวิธีการอื่นๆ เช่น เตาถ่าน เตาไฟฟ้า เตาแก๊ส เป็นต้น ต้มกาแฟจนเดือดขึ้นเป็นฟอง สองถึงสาม ครั้ง ก็ได้กาแฟร้อนๆพร้อมดื่ม เมื่อเมื่ออุณหภูมิของทรายใกล้ได้ที่แล้ว พนักงานก็จะเริ่มเทน้ำลงไปในเซฟเวย์ ลักษณะจะเทน้ำเป็นรูปวงกลมนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะใช้ช้อนคนให้น้ำกับผงกาแฟเข้ากัน แล้วมีการตรวจสอบอุณหภูมิของทรายอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนำเซฟเวย์นะครับมาวางไว้บนถาดทรายที่มีทรายอยู่เพื่อต้มกาแฟ โดยใช้ทรายเป็นการผ่านความร้อน เมื่อกาแฟใกล้ที่จะเดือดจะมีฟองขึ้นอยู่ที่บนปากนะครับ พนักงานก็จะเริ่มวนทรายเรื่อยๆนะครับ ลนเซฟเวย์ อันนี้จะเราจะเห็นภาพกาแฟเริ่มเดือดแล้วนะครับ อ่า แล้วก็วนอีกนะครับ พอกาแฟเดือดมากๆก็จะเริ่มยกเซฟเวย์ออกจากถาดทรายแล้วก็เคาะ จากนั้นก็กรองเพื่อเอากากออกอีกครั้งหนึ่ง โดยปกตินะครับ จะไม่มีการกรองโดยใช้กรองกระดาษจะเทตรงๆเลยนะครับ อันนี้พนักงานมาเสิร์ฟให้นะพร้อมนะ เราจะเทกาแฟออก กาแฟร้อนๆพร้อมทานเลย เดี๋ยวเราลองชิมนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร อันนี้จะมีป้ายบอก รสชาติอร่อยมากเลยครับ เย็นดีเลยครับ รู้สึกทานแล้วรู้สึกสดชื่นมากเลยครับ